พืนอาจจะลุยทาบเยอรมันเสริมแกร่งในการลุ้นแชมป์ก็เป็นได้นะ เบรนท์ฟอร์ด สาม Liverpool หนึ่ง ชำแหละ ห้า ประเด็นหลังความพ่ายแพ้ของทางหงแดง Liverpool เปิดหัวปีใหม่ อลิสันเร้า Liverpool รีบปรับฟอร์มด่วนเลยนะ เริ่มปีใหม่ไม่สวยชำแหละเกม Liverpool บุกโดนเบรนท์ฟอร์ดต่อยกระเจิงในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยอาร์เซนอลอาจจะลงมือทาบทามยูริเตอร์มันกองกลางทีมชาติเบลเยียมของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเดือนมกราคมนี้เลย เพื่อจะเสริมแกร่งสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่าอาร์เซนอลไม่ปิดโอกาสความเป็นไปได้ในการเสริมทัพเดือนมกราคมนี้ หนึ่งในเป้าหมายคือเยอรมันที่อาจจะอำลาเลสเตอร์ซิตี้ก่อนจะหมดสัญญา หก เดือน ซึ่งเยอรมันนั้นกำลังจะหมดสัญญากับทางเลสเตอร์ซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ และก็มีแนวโน้มสูงมากเลยนะที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่ในถิ่น King Power Stadium ออกไป โดยเลสเตอร์จะพิจารณาขายออกเอาเงินในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ขณะเดียวกันก็มองหาตัวแทนเอาไว้บ้างแล้ว โดยการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอาเซดีนอูนาอี กองกลางทีมชาติโมร็อกโกขององเช่ ซึ่งเดอะกันเนอร์เองจึงอาจจะทดลองใจด้วยการยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์ขอซื้อเยอรมันในช่วงเดือนมกราคมนี้เลย ขณะที่เลสเตอร์เองก็ได้งบประมาณเพิ่มเติมเพื่อจะไปสมทบทุนซื้ออูนาอีในครั้งนี้นั่นเอง โปรแกรมไม่ธรรมดาจริงสำหรับทางผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Liverpool และต่อกรกับยักษ์ใหญ่ได้อย่างสุดหนุกสุดใจ แบบพระเดชพระคุณจากการทำศึกพรีเมียร์ลีกที่สนาม จี เทค Community Stadium เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แม้ในแง่ของการทำเกมรุกของแดงนี้อาจจะเหนือกว่าชัดเจน แต่เมื่อฟุตบอลตัดสินกันที่ความเด็ดขาดในการสอยตะข่าย เดอร์บี้ซึ่งโชว์พิษสงได้อย่างไร้กาจจึงกำชัยไปได้อย่างยอดเยี่ยม สามต่อหนึ่ง ขณะที่ไม่มีไอแวนโทนี่ส่วนหน้าคนสำคัญลงสนามด้วยซ้ำไป โดยกันนี้เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนกันแล้วกัน เจ้าบ้านระส่ำไร้โทนี่นะ โดยเบรนท์ฟอร์ดหนีไม่พ้นได้รับข่าวร้ายเนื่องจากทางโทนี่กองหน้าตัวอันตรายมีการบาดเจ็บรบกวนจนไม่สามารถลงเล่นได้ซึ่งต่อปัญหาดังกล่าวโทมัสแฟรงก์กุนซือชาวเดนมาร์กตัดสินใจส่งโยฮันฟิซ่าลงเล่นแทนศูนย์หน้าอิงลิชขณะที่การปรับทัพอีกจุดจากเกมบุกเวสต์แฮมไป สองต่อศูนย์ คือการใช้งานวิสทารีชาแนลแทนที่จอชดาซิวา กับการปราศจากโทนี่ที่เจ็บเข่าเล็กน้อยถือเป็นข่าวดีที่ทำให้ Liverpool เบาใจไปได้เยอะนะฮะ เนื่องจากถึงขณะนี้ตาผิวสีซัดประตูในลีกซีซั่นนี้ไปแล้วทั้งหมด สิบสอง ลูก เท่ากับทางสถิติตลอดซีซั่นของเขาจึงถือว่าเจ้าตัวนั้นลงเล่นได้อย่างท็อปฟอร์มที่สุดแล้ว ต่อมาข้อที่สอง หงส์แดง Liverpool เปลี่ยนทีมสามตำแหน่งนะ สำหรับแล้ว Liverpool เนี่ยหากเทียบจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไป สองต่อหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เจเกนคล็อปป์โรเตชั่นทีม สาม จุด เพื่อรักษาความสดจากการลงเล่นในช่วงโปรแกรมหาเรื่องโหด โดยจำนวนนี้คอสตัสซิมิคาส อิบราฮิมาโกนาเต้ และก็ฟาบินโญที่เกมเอาชนะเดอะฟ็อกหายหน้าหายตาไปเนื่องจากลูกชายคลอดนะฮะได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกก่อนหน้านั้น ซึ่งแอนดรูว์ โรเบอร์สันที่มีฟิตเต็มร้อย ชูเอลมาติฟ และก็จอแดนแฮนเดอร์สัน โดยในรายของกัปตันเฮนโดเนี่ยมีปัญหาได้รับความกระทบกระเทือนที่ศีรษะ ขณะเดียวกันโกนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศส ชุดรองแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ได้ลงสนามให้กับทางต้นสังกัดเป็นนัดแรกด้วยนับตั้งแต่กลับมาจากทัวร์นาเมนต์สำคัญที่กาตาร์ ต่อมาข้อที่สาม ออกซ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โดยจากการประกาศรายชื่อทีมของเรดแมชชีน อเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนยังอยู่ในโผตัวจริงต่อจึงทำให้อดีตขุนพลอาร์เซนอลลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับทางเรดแมชชีนเป็นเกมที่หนึ่งร้อยพอดิบพอดี ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นการลงเล่นเกมลีกแก่ทางต้นสังกัดฐานะตัวจริงติดต่อกันของเขาสามนัดรวดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งถึงขณะนั้นออกเล็กเชมเบอร์เลนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกหกเกมติดต่อกัน สมาข้อที่สี่ครึ่งแรกสุดมันแต่เจ้าบ้านเฮฝ่ายเดียวนะ โดยว่ากันตามจริงแล้วใน Liverpool ออกสตาร์ทได้น่ากลัวกว่าทุกตามเคยนะฮะ โดยเฉพาะดาร์วินนูเยสสบโอกาสคำเป้าตั้งแต่ต้นเกมทว่าดาบิดรายาโชว์ฟอร์มเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมหลายหน และก็ทำไปทำมาเนี่ยหลังจากต่างก็แลกเกมรับเกมรุกกันอย่างสนุกสนาน กลับกลายเป็นว่าเบรนท์ฟอร์ดออกนำไป สองต่อศูนย์ โดยที่กว่าพวกเขาจะได้สองประตูก็ต้องมีการเช็ค วี อาร์ และก็ริฟสกอร์ไปเหมือนกัน ซึ่งจากสถิติในช่วง สี่สิบห้า ทีแรก หงแดงครองบอลได้เหนือกว่าลิบลับถึง เจ็ดสิบห้าต่อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเจ้าบ้านที่ได้ส่องยิงถึง เก้า ครั้ง และเข้ากรอบ หก ครั้ง ขณะที่ทีมเยือนได้ยิง แปด ครั้ง และเข้ากรอบ สี่ ครั้ง ฉะนั้นแล้วมันจึงมีเรื่องของประสิทธิภาพในการยิงประตูของ Liverpool ที่มีปัญหา แต่ที่น่าหนักใจกว่าก็คือเกมรับ ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องที่น่าช็อกอย่างยิ่งที่ทางเรดแมชชีนเสียประตูในเกมลีกมากกว่าเอฟเวอร์ตันทีมร่วมเมืองไปเสียแล้ว พร้อมกันนี้มีสถิติบ่งชี้ได้ว่าเดอะบีไม่เคยแพ้เกมลีกซีซั่นนี้เลยนะ หากพวกเขาลงเล่นในรังของตนเอง และก็ได้ประตูขึ้นนำทีมเยือนก่อน และด้วยสกอร์นำ สองต่อศูนย์ ของเบรนท์ฟอร์ด ออฟด้าได้คำนวณสถิติความน่าจะเป็นของผลลัพธ์นี้ หลังจบช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกออกมาดังต่อไปนี้ เบรนท์ฟอร์ดชนะ เจ็ดสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เสมอ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ Liverpool ชนะ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะ ครอปแก้เกมดีแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ ครั้นที่เกมกลับสู่ครึ่งหลังครอปเองก็แก้เกมทันทีนะฮะด้วยการเปลี่ยนตัวสำรองพร้อมกับสามรายทั้งมาจิฟโรเบิร์ตสันและก็จาบีเกตาที่ได้เสียบแทนที่เฟอร์จิฟันไดฮาวิเอเรียสและก็ซิมิคาสและแค่ห้านาทีอเล็กออกเด็กเชมเบอร์เลนก็โขกลูกโยนจากทางกราบขวาของเทนเรสเดอร์อาโนเข้าประตูตีไข่แตกให้ทีมเยือนได้อย่างรวดเร็วซึ่งเป็นนิมิตหมายว่าหงแดง Liverpool นั้นมีโอกาสคัมแบ็กสูงอย่างไรก็ตามเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เสียขวัญแต่อย่างใดและช่วยกันเล่นได้อย่างแข็งแกร่งด้านต้านทานเกมบุกที่บ้าคลั่งของเครื่องจักรสีแดงโดยได้ตลอดทั้งการมาสบโอกาสได้เม็ดที่สามในช่วงท้ายเกมจากทางบริยองเอมโบเมลจึงเท่ากับว่าการคืนสนามเกมแรกของโกนาเต้ปราการหลัง Liverpool จัดเป็นฝันร้ายของเขาอย่างแท้จริงเนื่องจากเจ้าตัวนั้นสกัดบอลช้าเข้าประตูตัวเองไปให้กับทางเจ้าบ้านนำหน้าแถมยังทำลายความหวังที่จะแบ่งแต้มของทีมด้วยการเสียเหลี่ยมจะทำให้เดอะบีได้เม็ดสามอีกต่างหากขณะเดียวกันเบรนท์ฟอร์ดพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะว่าพวกเขาประคับประคองสถานการณ์ได้อย่างไร้ที่ติจากสถิติไม่แพ้เลยในเกมลีกหากได้ประตูขึ้นนำไปก่อนคือชนะสิบห้าและก็เสมอสี่สำหรับทางนูเยสกองหน้าค่าตัวแพงจอมชื่อของหงแดง Liverpool ยังเป็นพวกท่าดีทีเหลวอีกตามเคยเนื่องจากมีโอกาสทำสกอร์แต่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะแต่ส่งบอลเข้าประตูไม่ค่อยได้เรื่องโดยถึงตอนนี้ดาวยิงอุรุกวัยได้ชื่อมาว่าทิ้งโอกาสทองในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มากกว่าพ่อค้าแข้งทุกรายไปแล้วรวมกันถึงสิบห้าครั้งนอกจากนี้ Liverpool เองก็มีสถิติที่ออปต้าระบุว่าทิ้งโอกาสทองในช่วงซีซั่นนี้อย่างมากมายมหาศาลมากถึงห้าสิบเอ็ดครั้งในทางกลับกันรายามือกาวเจ้าบ้านเซฟลูกอันตรายในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มากกว่านายทวารทุกรายสิบห้าครั้งรวมแล้วถึงเกมที่ชนะ Liverpool สี่ครั้งกันอีกด้วยซึ่งสรุปสถิติเก้าสิบนาที Liverpool ครองเกมเหนือกว่า เจ็ดสิบสามต่อ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็พลิกกลับมาได้ลุ้นยิงประตูมากกว่า สิบหกต่อสิบ ครั้งแต่ส่งบอลเข้ากรอบน้อยกว่า เจ็ดจุดหก ครั้งก่อนจะพ่ายไปแบบดูไม่จืดในนี้คือ สามต่อหนึ่ง นะ พลพรรคหงแดงเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการถูกฝูงผึ้งมหาภัยรุมต่อยและต่อไปนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกในครั้งนี้เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันก่อนอื่นเลยขออนุญาตชื่นชมเบรนท์ฟอร์ดนะพวกเขาใช้วิธีการเล่นง่ายๆที่ไม่ซับซ้อนแถมยังตรงไปตรงมาคือตั้งรับลึกๆเปิดปิดพื้นที่หน้าปากประตูตนเองให้แน่นหนาและสวนกลับเร็วด้วยจังหวะการฉาบฉวย รวมถึงใช้ลูกเซตพิษให้เป็นประโยชน์เฉพาะอย่างยิ่งลูกเตะมุมในครั้งนี้ผู้เล่นก็มุ่งมั่นและก็ทุ่มเทระดับ แปดหมื่น ตีนกีบมีหนำซ้ำใจยังสู้ต่อเมื่อมีโอกาสบุกก็จะวัดเลยแบบตายเป็นตายนี่แหละฮะคือเหตุผลที่บอกว่าทำไมพวกเขาจึงเอาชนะทีมใหญ่ได้ทั้งแมนยูแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เวสต์แฮม จะมาข้อที่สอง ก่อนศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง Liverpool มีปัญหาที่เกมรับ หลังศึกฟุตบอลโลกพวกพี่ๆเองก็ยังมีปัญหาที่เกมรับเหมือนเดิม คือชอบเสียประตูง่ายๆ และมักถูกคู่แข่งออกนำไปก่อนเป็นประจำ แต่เกมล่าสุดก็เช่นเดียวกันที่เสียง่ายทั้ง สาม ประตู ทั้งที่ครองบอลมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พลางขึงเกมรุกนะฮะ บุกกดดันอยู่ข้างเดียว เมื่อตรงกลางเสียบอลง่าย แผงหลังชอบแซงความผิดพลาด นี่ถ้าไม่มี วี เอ อาร์ นะ มาช่วยเอาไว้ พวกเขาน่าจะโดนกระซวกมากกว่า สาม ดอกอย่างแน่นอน ต่อมาข้อที่สาม หลังโดนนำ สองต่อศูนย์ ในครึ่งแรก เจเกนคอฟแก้เกมได้ดีมากเลยนะครับ ด้วยการเปลี่ยนผู้เล่นรวดเดียวถึง สาม คน แอนดี้โปรเบอร์สันลงมาแทนที่คอสตัสซิมิคาส และช่วยให้เกมรุกทางด้านซ้ายมีอันตรายมากยิ่งขึ้นชัดเจน เช่นเดียวกับการส่งนาบิเกต้าลงมาแทนที่ฮาวิเอเรียช แล้วขับเคลื่อนเกมรุกได้ดุดันกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังสั่งให้ลูกทีมเล่นเกมเร็ว หมดขยี้ขึ้นพางเดินหน้าเข้าใส่แบบเดินหน้าไปทางประตูโดยตรง ไม่เคาะบอลไปเคาะบอลมาในมากจังหวะในครั้งนี้ แต่มาแต่ครึ่งหลังก็บุกกระหน่ำอยู่ข้างเดียว แถมตีไข่แตกได้เร็วซะด้วยนะครับ ทว่าปัญหาเดิมๆตามมาหลอกหลอน คือเมื่อต้องการประตูในช่วงท้ายเกมแล้วเร่งไม่ขึ้นอีกแล้ว นาบิเกต้าก็ช่วยให้เกมรุกมีมิติมากยิ่งขึ้นก็จริง แต่จังหวะที่ถูกสโมสรผึ้งน้อยตอกตะปูปิดฝาโลงจำปา เขาถูกคู่แข่งล้วงบอลจากตีนง่ายๆซะอย่างนั้น ซึ่งประการหลังตัวแบกทีมชาติฝรั่งเศสอย่างทางอิบราฮิมาโกนาเต้ก็พลาดง่ายๆแบบเบสิกเบสิกเลย ส่วนลูกกลางอากาศก็เอาไม่อยู่ เวลาโดนบอมก็ยุบเห็นๆในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ